ขณะนี้เราก็อยู่ที่
พ่อทำไม
น้ำพุร้อนสันกำอะไรลูก
ถึงความร้อนมัน
คัน ก็มันร้อนขณะนี้เราก็อยู่ที่น้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับเราก็อยู่กับ เด็กชายเขินนะครับล้านนานะฮะแล้วก็ นี่ครับเด็กชายโขนครับ น้ำพุร้อนตอนนี้อากาศดีมากทีเดียวนะครับ อุณหภูมิประมาณสัก24ได้ แล้วก็มีละอองน้ำที่มาจากนี่น้ำพุข้างหลังนี่เห็นไหมพุพ่นๆเนี่ยมัน พอลมพัดมามันก็ปลิวมาเป็นละอองน้ำเย็นๆนะครับ คุณน่านเจ้าครับไม่ทราบว่ามีความเห็นยังไงบ้างครับกับน้ำพุร้อนครับ
ผมว่าพอมันขึ้นพอไอ้น้ำมันขึ้นไปแล้วมันจะได้น้ำเย็นๆลงมาครับ
อ๋อครับแล้วคุณล้านนาล่ะครับมีความเห็นยังไงบ้างครับ
บูบูบู
คุณล้านนาครับเป็นมินเนี่ยนเหรอลูก
ไม่ใช่ มันละอองขึ้นมา
ไม่ใช่ อ๋อเป็นละอองขึ้นมานะครับ
มันเป็น น้ำ
อืแล้ว คุณน่านเจ้าครับ คุณน่านเจ้าคิดว่าคุณน่านเจ้าจะได้กินไข่ตอนกี่นาทีครับ
5 นาทีมั้ง
5 นาที จะได้ไข่แบบไหนครับคุณน่านเจ้าครับ
ไม่รู้ครับนี่มันจะได้ไข่ต้ม
อ๋อครับ สำหรับวันนี้น้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับเราก็ให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมีอะไรมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับ